อันนี้ภูสวยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าซื้อไปแค่สามร้อยห้าสิบแต่ได้เนื้อสองโลเลย
ถือว่า อืม นี่ก็ใหญ่ละ
ซื้อไปทำไปเฮ็ดกันได้ไปลูกไปเสร็จแล้ว
มาเลยครับ ชมการกินทุเรียน
อืม อร่อย ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
อร่อยมาก
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ครับ มากินที่สวนเลยครับ ที่สวนรักษีครับ
เหลือแค่เนื้อเนื้อเนื้อ
พุบอนอุทัยธานีครับ ไม่ผิดหวัง
ของเจ้าของสวนเป็น
ดูเม็ดครับ
ดูหน้าด้วย
กรอบนอกนุ่มในครับโอ้อร่อยอร่อย
ดูดูหน้าดูหน้าคนกินด้วย ให้พี่สุแซว
กินกันไปแล้ว อันนี้ถึงทีของผมบ้างแล้วครับ
ดอนเจดีย์ค่ะพี่
โอ้สุพรรณ
ของดอนที่เธอ
สิบกว่าไร่อะ
อืมโฉนดป่ะ
แต่เดี๋ยว
เขาบอกอาจจะทับซ้อนด้วย
ใช่ค่ะ
เขาเขาให้เราดูนะมันเป็นสีแดง
พวกที่อยู่ติดเขตแล้ว
ทำกินไปก่อนจะไม่ต้องมี
ถือสิทธิ์ได้ ถือสิทธิ์ทำกินได้แต่มันมันก็ไม่ใช่เป็นกรรมสิทธิ์
ลงอื่นสุด
ของ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย.